แล
โอ้แม่หลวงงามแต่งามว่า
ก็นั่นน่ะ
งามก่อนนี่
อุ้ยงาม
ไปพร้อมแล้วกับปากันไปกะแม่ครูปโทรมานักดนตรีผมมาถึงแล้วไป
โห แม่ครูมันเอานักดนตรีมาตัวกระเจ้า
ก็แม่นนะกะ เปิดใครหู้สู่เขาลองเข้าวงกันพอจะได้หู้จังหวะอ่ะ
สีจะม่วนตา ต้องได้ไหมเอากับไปกันต่อไป
ไปกับป้าไม่หลงปะ
แล้วหญิงไปไหน ฮะ
เออหญิงมีไหน
มัน
มันมาสบายกะ
เออมันสบายกะ
บัดใจเจ้า มัน
แล้วมันไอ้หยังอ่ะเอออ่ะอยู่ห้าน่ะมันเป็นไอ้หยังก็ว่ามาแล่
ก็มัน
บทบัดนี้ ขอจี้ไข่จาง เมื่อแม่มารดา ปา มาลูกน้อย เป็นอะเป็นหาวใจเปล่าซอกซอยให้น้อยหนาวจอยสันจ้ามืดหน้าตาลาย เป็นไปสปะ อยากกินลูกสม ดองเก็ม ของกินก้อยมัก ก้อยว่ามาเหม็น เปรี้ยวหวานมันเก็ม ว่าหากจนเสียง เหม็นเบื่ออาหาร หน้าจางหมนเมียน คืนเสียนอาเจียนเมยลา เหม็นครกเหม็นเคียงเหม็นกำปีหา เหม็นตึงนุ่งผ้าคอทรง ลูกเข้าสู่ตอง ย้อนแม่ประสงค์ จำเป็นดิ้นรน อดทนต่อ สู้ ตะกี้ก็เป็นจ้อยบะเก่าเฮาเอาสล้อสีเข้าตัวม่วนน้อ
ม่วนขนาดเจ้า
หญิง แล้วมาย่านอย่างนี้น่ะ
แม่
ขิงมาแล้วน่ะ
น้องก็มาเฮียนจ้อยซอกะครูฝ้ายนะกา
ฮะ จ้อยซอ มาเฮียนเนี่ยอย่างจ้อยซอ แม่อุตส่าห์ส่งให้ลูกเฮียนจบปริญญาเสี่ยงเป็นตั้งหลายล้าน ปุ้นไปสมัครงานบริษัทในเวียงปุ้นไปลูก ไปปิ๊ก
แจมฮาก็บอกคิงแล้วว่าแม่ฮาจะเดือด คิงก็บ่เจื้อฮา
อันคิงกับปิ๊กจะไป
เข้าใจแล้วเนี่ยอย่างไร้สาระ และจ้อยซอเนี่ย คนสมัยเนี้ยจะไม่ไปหายไปฟังฮั่น เฮ้ย ไปปิ๊กปิ๊กบ้าน ปิ๊กปิ๊ก
มาจะมาโป๊สมาเจ้า
เอออ่านแหมหม้อแม่หลวงมาไปวันเดียว เป็นเรื่องจนได้ มาเป็นยัง จัดการคนเดียวปะเขาก็ไปกันครับปะ
ไป
เนี่ยแม่ครูแม่ครู
เจ้า
แม่หลวงว่าเขาเนี่ยยังได้เหี่ยมาเดียวนี่มาเดียวนี่บ้านเฮาอ่ะ ละออนสมัยเนี่ยมันป้ากับบรรยากาศในเวียงเหี่ยหมดอ่ะ
แม่
แล้วบ้านเฮาอ่ะเหลือกับคนเฒ่าป้ากันนั่งอยู่บ้านกกงกอ่ะ แฮมบะป้อนะเขามันจะอู้เมืองกันแล้ว ตั้งแต่ละออนตัวน้อยๆพ่อแม่เขาก็สอนอู้ไทย ปากไทยกันเป็นยังเป็นยังเนี่ยได้เห็นนะ
เอ๊ะแต่ก็มันเป็นตามยุคตามสมัยนะกาแม่หลวงเจ้าว่านะเนาะ
โอ้ มันไปได้จะได้แม่หลวงกลัวมันน่ะหีดห้อยบะเกามันจะหายไปเสี่ยงเห็นนะกะ ยังพอตั้งอีสานเปิ่นหมอล้ำเปิ่นหนาวไปสืบสานกันดังเอาดังเอาดังไปทั่วโลกพุ่น
แต่ก้อย
ตั้งเหนือบ้านเฮานี่บ่ได้เนอะละออนบ่เดียวนี่มันมาเอาอ่ะเฮาเนี่ยได้เหียนะ
ก่อนหน้านั้นแม่หลวง มันล่างจะมาหมดยุคหมดรุ่นเนี่ยที่ปุ้ยฝ้ายเห็นนะกะมาเดี๋ยวนี้
บ่ได้เนอะบ่ได้เฮาต้องช่วยกัน ผู้ฝ้ายบ่ได้
เอาอย่างเงี้ยใดอ่ะมาเดี๋ยวนี้ฮะ แม่หลวงว่าไงอ๋อ
เอาอีก ตามนี้เนาะ มาละ
แม่หลวงห้องป้าเป็นอย่างเจ้า
ป้าหวัดดีเจ้านั่งก่อนนั่งก่อนเจ้า
นั่งลูก
ป้าแม่หลวงมาอ้อมค้อมเนอะเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน วันนี้นะที่ห้องป้ามาเนี่ยก็จะขอฮื้อป้าเนี่ยฮื้อน้องหญิงอ่ะได้มาเฮียนจ้อยซอกับแม่ครูเปิ่นเป็นกู้กับน้องแจมฮั่น
โห บัดได้นะแม่หลวง บัดได้ จะได้อ่ะป้าก็ตึงมายอม
โหป้า มันเป็นจะไดป้านี่อย่างไม่ยอมฮะเป็นจ้างซอเนี่ยมันไม่ได้จะไดขอถามกำเตอะ
ก็ป้าเลี้ยงลูกมาปอใหญ่เสี่ยงไปหลายแล้วเด้อ แล้วจะเข้ามาเป็นจ้างซอไส้แห้ง โอ้ยจะได้ป้าก็ตึงบ่ยอมเด้อผู้ช่วยป้าเมา
เป็นจ้างซอไส้แห้งกับเจ้าแม่ครู ไส้แห้งที่ป้าซอยว่ากับเจ้า
ไม่ต้องไปถามไผถามป้านี่ น้องหญิงของป้าเนี่ยไปยากการในเวียงอ่ะได้เดือนตึง20,000ก็เนอะ
โอ้เดือน20,000แต่กะหญิง
ดีนะ ไปหาเสื้อแม่ ได้มีหน้ามีตา มีเสื้องามๆใส่ แล้วก็มีรถเก๋งขับ
ดีๆลูก
แม่หลวงแม่ครูเจ้า อันเจ้าว่าเจ้าไปแยกการในเวียงตัวหญิงดีกว่า เจ้าบ่เป็นแล้วเนอะจ้างซออ่ะ
โหพี่แจม ฟังแม่หลวงฟังแม่ครูก่อนกาฟังอะไรอย่างเนี่ย
เฮ้ยผู้ช่วย ตามใจมันเตอะ แล้วแต่ตัวแต่น้องแจมเผย เนี่ยแม่ครู
เจ้า
แม่ครูลองอู้เขาฟังล้อว่าเป็นจังซอเนี่ยได้รายได้ได้สตังค์อย่างใด
ชั่วโมงเนอะชั่วโมงละ1,000 บาทเนอะน้องแจมเนอะ
เอ๊ะ ปันเดียวจะไปปอกินหยัง ลูกป้าได้ถึง20,000กันเด้อ
อู้หล่าล่า ชั่วโมงละปันเลยกับเจ้าครูฝ้าย
ชั่วโมงละ1,000 บาทเจ้า
เนี่ยแม่ครูลองอู้ให้เขาฟังเป็นบุญหูกำล้อว่าจังซอไส้แห้งเนี่ยเล่นวันละกี่ชั่วโมงเจ้า
เล่นวันค่ำเนอะวันนี้นะ
วันค่ำ
เดี๋ยวก่อนเนอะ สมมติว่าวันหนึ่งเล่น5 ชั่วโมง ตกวันละ5,000 5,000
วันละ7 ชั่วโมงเหรอ เข้าวันละ7,000ก่อน
แม่ วันละ7,000 บาทเลยนะ
ฮะ วันละ7,000
อันนี้ขั้นต่ำนะ ถ้าเดือนไหนขี้ข้าน เล่นสัก10 วันก็พอนะแม่ครูเนาะ10 วันก็เดือนไหน70,000ไปได้
โห 70,000 โหหญิง อัน คิงต้องแยกการบริษัทคิงสัก 3-4 เดือนถึงจะเต้ากับจ้างซอห้ามงาน10 วันนะกะโอ้ห้ามบอกไปแล้วเด้อถ้าจะเป็นจ้างซอเนี่ย จ้างซอเนี่ย
แต่เป็นตัว
แม่ ก็ย้อนแม่นะใครขึ้นออกไปแยกการในบริษัทอ่ะ
แม่จะไปฮู้จะได้ล่ะว่ามันจะได้นักจะเอีย
นะ ใครจะเฮี้ยนบ่เฮี้ยนก็สุดแล้วแต่เตอะกำนี่นะป่ะน้องแจมเอาไปเฮี้ยนกันดีกว่าตั้งวงดีกว่านักดนตรีมานักดนตรีขึ้นมาเลย มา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 เอา
โอ้ตูดแม่นะ
มาละ
มาน้องไปเล่นการในบริษัทอ่ะ
เออ เอาเลย เอามา เอามา บอกมาจ๋น
เฮามาจ้วยกั๋นสืบ เฮามาจ้วยกั๋นสาน ของเก่าโบราณ ตังเสียงซอเสียงจ๊อย มีตึงปี่ก๋าง มีตึงปี่ก้อย เสียงซึงละม้อย เอาค่อยต้อยต๋าม ยุคนี้เป๋นยุคสมัยใหม่ เฮาต้องเอาใจ๋ใส่บ่ละของเก่าโบราณ ยุค 4G ยุค 5G ยุคไอที อันนี้เป๋นยุครุ่นใหม่ ไอพร ไอเฟซ แชทอู้ของกั๋น เอาของเก่าโบราณมาสืบสานกั๋นได้ ก็ว่าจะไลฟ์สดออนไลน์ก็ได้ เอาจ้างปี่จ้างไม้เขาหื้อเปิ้นผ่อ แต่เนาะ เฮาจ้วยกั๋นสืบ เสียงปี่เสียงจอ เอาเข้าหน้าจอ เอาไปโชว์หื้อเปิ้น มาจ้วยยกยอของเก่าของเกื้อ จ้วยกั๋นสืบเจื้อของเก่าโบราณ เอากำขับขานต๋ามแบบต๋ามเบ้า ยังบ่ละฮีตเก่า สืบเอาประเพณี หนุ่มเฒ่าสาวจี ยังอี้ใจ๊ได้ เด็กๆ รุ่นใหม่ เฮาเป๋นเยาวชน เอาโชว์ หลายคนหลายจ้องหลายบ้าน เฮาบ่ดีเหยียบย่ำของเก่าของเดิม
อ่ะ โพส โพส
สวัสดีทุกคน
แล้วใจ๋ล้ำ
ม่วนเจ้า
นะ
เจ้า ตี้จบไปแล้วนะเจ้า ก็คือก๋านขับซอนะเจ้า ของคนเมืองของเฮา ซึ่งมีดนตรีประกอบตี้แตกต่างตี้อื่นก็คือว่าปี่จุม ซึ่งของเฮานะคะ มีก๋านพัฒนาโดยก๋านตี้ใจ๊ ก๋านใจ๊ปรับภาษาหื้อคนรุ่นใหม่ได้เข้าถึงแล้วก็เข้าใจ๋นักขึ้นนะเจ้า จะใดก็ฝากคนรุ่นใหม่ตวยนะเจ้า ใหม่ก็เอา เก่าก็บ่ละ แล้วก็ฝากติดต๋ามนะเจ้า ศูนย์การเรียนรู้ซอพื้นบ้านครูมะลิวัลย์ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ไว้ตวยนะเจ้า
ขอบพระคุณเจ้า